สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน่าสนใจนะครับ การออกแบบการบริหารโรงงานยาเอ่อทั้งยาเคมี ยาชีววัตถุเลย ซึ่งข้อมูลเนี้เราเอามาจากหลักสูตรวิศวกรโดยตรงเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าหัวใจหลักจริง ๆ เลยเนี่ยก็คือ จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice นะคะ เป็นเหมือนเออกฎเหล็กที่คุมทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่ายาที่ออกมาเนี่ยมีคุณภาพปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพตรงตามที่ขออนุญาตไว้
อือหือฟังดูแล้ววิศวกรโรงงานยานี่ต้องรู้กว้างมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแบบว่าต้องรู้ตั้งแต่ประเภท ยาเม็ด ยาน้ำ ยาฉีด
ใช่ค่ะ
แล้วก็วงจรชีวิตยา ไปจนถึงพวกกฎระเบียบเอ่ออย่างอย.อเมริกา เอฟ ดี เอ หรือ อี เอ็ม เอ ของยุโรป ดับเบิลยู เอช โอ อะไรพวกนี้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ความรู้ต้องครอบคลุมมาก แล้วความท้าทายทางวิศวกรรมก็ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างยาเคมีเนี่ยก็จะเน้นพวกปฏิกิริยาเคมี การควบคุมการตกผลึกให้มันเป๊ะๆนะคะ หรือว่าการตอกเม็ด
อ๋อ ครับ
ส่วนยาชีววัตถุอันเนี้ยจะไปทางชีวภาพเลย การเพาะเลี้ยงเซลล์ในถังหมักหรือ bioreactor ค่ะ การแยกสารให้บริสุทธิ์ด้วยเอ่อเทคนิคเฉพาะอย่างเช่น chromatography
แล้วพวกระบบสนับสนุนล่ะครับ ที่ว่ามีระบบน้ำ ระบบอากาศ พวกนี้สำคัญแค่ไหนครับ
โอ้โห สำคัญมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ เพราะมันกระทบคุณภาพยาโดยตรงเลยนะคะ อย่างน้ำเนี่ยมีทั้ง purified water น้ำบริสุทธิ์ธรรมดา กับ ดับเบิลยู เอฟ ไอ หรือ water for injection อันเนี้ยสำหรับยาฉีดต้องคุมเข้มสุดๆ ห้ามมีเชื้อ ห้ามมีสิ่งปนเปื้อน
ครับ
แล้วก็พวก clean utilities ระบบอากาศ เอช วี เอ ซี ที่ต้องคุมทั้งอุณหภูมิ ความชื้น ความดัน ปริมาณฝุ่นในห้อง clean room แล้วก็ยังมี clean steam ไอน้ำสะอาดสำหรับฆ่าเชื้ออีก คือขาดไม่ได้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นมาดูเรื่องการออกแบบโรงงานบ้าง หลักๆก็คือป้องกันการปนเปื้อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักการ จี เอ็ม พี เลย คือป้องกัน cross contamination การปนเปื้อนข้าม แล้วก็การปนเปื้อนจากข้างนอกด้วย การวางผังนี้สำคัญมากนะคะ เรื่องการไหลของคนของวัตถุดิบหรือ material and personnel flow ต้องเป็นทางเดียวไม่สวนกัน
อ๋อ ไม่ย้อนกลับ
ใช่ค่ะ ลดความเสี่ยง แล้วก็การออกแบบห้อง clean room ให้เหมาะสมกับกิจกรรมในนั้น การเลือกใช้วัสดุที่เรียบๆทำความสะอาดง่าย ไม่เป็นที่สะสมเชื้อ ที่เรียกว่า hygienic design นะคะ
ครับ รวมถึงระบบทำความสะอาดอัตโนมัติ ซี ไอ พี ซี ไอ เอส พี ด้วยฮะ อันนี้ช่วยได้เยอะมาก ทำให้มั่นใจว่าล้างสะอาดฆ่าเชื้อได้จริง แล้วก็ทวนสอบได้
นอกจากการออกแบบทางกายภาพแล้ว ระบบบริหารจัดการก็ดูจะสำคัญไม่แพ้กันนะครับ อย่างที่ได้ยินมาคือ Pharmaceutical Quality Systems หรือ พี คิว เอส กับ Quality Risk Management หรือ คิว อาร์ เอ็ม พวกนี้มันทำงานยังไงคะ
ค่ะ พี คิว เอส ก็เหมือนเป็นกรอบใหญ่เลยค่ะ ที่รวมเอา จี เอ็ม พี เข้ากับการบริหารจัดการทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่าคุณภาพมันคงที่ตลอดเวลา ส่วน คิว อาร์ เอ็ม เนี่ยคือการมองไปข้างหน้าค่ะ ประเมินความเสี่ยง ควบคุม แล้วก็สื่อสารความเสี่ยง คือไม่ใช่แค่ทำตามกฎไปวันๆนะคะ แต่เป็นการป้องกันปัญหาเชิงรุกเลยค่ะ
อือหือ
ซึ่งมันช่วยลดความเสียหายได้เยอะ แล้วก็สร้างความมั่นใจด้วย ฟังดูแล้วทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้หมดเลยที่เรียกว่า validation การตรวจสอบความถูกต้องใช่ไหมครับ มันครอบคลุมอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ validation คือการหาหลักฐานมายืนยันว่าทุกอย่างทำงานได้ตามที่เราออกแบบไว้จริง ๆ แล้วก็ทำได้แบบนั้นซ้ำๆด้วยนะ เริ่มตั้งแต่เครื่องจักรเลยค่ะ ต้องมี ไอ คิว โอ คิว พี คิว
I Q O Q P Q
ค่ะ Installation Qualification ดูว่าติดตั้งถูกไหม Operational Qualification ทดสอบการทำงาน แล้วก็ Performance Qualification ดูว่าใช้งานได้ตามประสิทธิภาพจริงไหม นอกจากเครื่องจักรก็มี Process Validation หรือ พี วี อันนี้คือพิสูจน์ว่ากระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยให้ยาคุณภาพเดิมทุกครั้ง
ครับ
แล้วก็มี Cleaning Validation พิสูจน์ว่าล้างสะอาดจริง ไม่มียาตัวเก่าไปปนเปื้อนยาตัวใหม่ คือถ้า validation ไม่ดีพอเนี่ย โอ้โห เรื่องใหญ่เลยค่ะ อาจโดนเรียกคืนยาหรือมีปัญหากับ อย. ได้เลย
แล้วก็อีกเรื่องที่น่าจะสำคัญมากในยุคนี้ data integrity ความถูกต้องสมบูรณ์ของข้อมูลที่มีหลัก ALCOA Plus อะไรนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่เลย ALCOA Plus นี่สำคัญสุดๆ ในยุคดิจิตอล ข้อมูลทุกอย่างที่บันทึกต้องเออระบุได้ว่าใครทำ attributable อ่านออกชัดเจน legible บันทึกณเวลานั้นจริง ๆ contemporaneous เป็นข้อมูลต้นฉบับ original ถูกต้องแม่นยำ accurate
ครับ
แล้วก็ต้องครบถ้วน complete สอดคล้องกัน consistent คงทนถาวร enduring แล้วก็พร้อมให้ตรวจสอบได้ตลอด available ถ้าข้อมูลไม่น่าเชื่อถือทุกอย่างก็จบเลยค่ะ มันคือพื้นฐานของการตรวจสอบย้อนกลับ และการรับรองคุณภาพทั้งหมด
โห ฟังทั้งหมดแล้ว สรุปได้เลยว่าการสร้างการบริหารโรงงานยานี้มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ต้องใช้ความรู้เอ่อวิศวกรรมหลายด้านมาก ๆ แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้กฎ จี เอ็ม พี ที่เข้มงวดสุด ๆ เลย เป้าหมายหลักก็คือยาที่ปลอดภัยมีคุณภาพถึงมือผู้ป่วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ย อุตสาหกรรมนี้ก็ไม่หยุดนิ่งนะคะ มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเยอะเลย ทั้ง automation ระบบอัตโนมัติที่ช่วยลดความผิดพลาดจากคน
อืม
การผลิตแบบต่อเนื่องหรือ continuous manufacturing ที่อาจจะมาแทนการผลิตเป็นล็อตๆ ช่วยให้ประสิทธิภาพดีขึ้น ควบคุมง่ายขึ้น แล้วก็มียาชนิดใหม่ๆ ที่ซับซ้อนมากอย่างพวก เอ ที เอ็ม พี เซลล์และยีนบำบัด
ครับ
และการเอา Industry สี่จุดศูนย์ มาใช้พวก เอ ไอ Big Data มาช่วยวิเคราะห์คาดการณ์ปัญหาคุณภาพได้ล่วงหน้าเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ เป็นภาพอนาคตที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ ทิ้งท้ายกันด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะครับ เมื่อเราเห็นความซับซ้อน กฎเกณฑ์ที่เข้มงวด กระบวนการตรวจสอบต่างๆ มากมายขนาดนี้เนี่ย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับต้นทุน เวลาที่มันมหาศาลมากในการเอายาตัวใหม่ออกมาสู่ตลาด และในมุมมองผู้เชี่ยวชาญนะครับ คิดว่าเทคโนโลยีอนาคตที่เราเพิ่งคุยกันไปเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยเปลี่ยนสมการที่ท้าทายนี้ได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้างครับ